โอเค อันนี้จะเป็นช่วงปานที่2ไอ้ปาน2เนาะช่วง quest หน้า10โอเคหน้า10ถึงหน้า18เนี่ย มันจะให้เราลง เมื่อเราฝึกถึงขั้น10เนาะขั้น10ปาน2เนี่ยขั้น10 quest มันจะ เด้งมาที่เจ้าสำนักมารับที่ตัวเดิมเจ้าสำนักเนาะ ตอนนี้มันจะให้เราลงดัน เนาะ เป็นดัน สนธยาเนาะสนธยา สนธยาเนี่ยระดับต้นก็ได้เนาะไม่ต้อง6ก็ได้ <coughs> อย่าไปลงกัน ผมว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ6เนี่ยหลายๆตัวน่าจะโซโล่ได้แล้ว ปาน1ตันก็ skill ได้ก็ บวกยาได้หน่อยก็โซโล่ได้แล้ว อันนี้สนธยาธรรมดานะต้อง บอกก่อน โอเค หมดยัง โอเคเรียบร้อย บอสชอบรีเลียนนะ โอเค ก็ ไม่ ผมไม่รู้นะว่าหลังจากเปิดปาน2ไปเนี่ยไอ้ดันสนธยาเนี่ย มันสามารถรีได้ตัวเองได้หรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวผมลองในตัวนี้ก็ได้เพราะว่า ในเซิร์ฟหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันน่าจะสุดแล้วล่ะ <laughs> เนาะเรื่องการ step เรื่องอะไรเนี่ย ตรงเนี้ยถ้า สมมติว่าถ้าใคร สมมติถ้าลงตัวในเซิร์ฟ เซิร์ฟ6เนี่ย มันตียาก ให้เลือกเอาลูกดอกเนี่ยยิงนะยิงทีละ2ตัวก็ได้ ยิงทีละ2ตัวก็ได้ไม่ต้องไป รวมทั้งหมดเนาะ ถ้ามันไม่ไหว ถังน้ำ เนี่ยผมเบื่ออยู่ตรงเนี้ยแม่งโดดลงมาแล้วแม่งชอบจะติดบั๊ก ก็4 4หลังดับไฟ4หลัง เบาหมดอีก ตืบ ตัวเบาหมดใช้นี่ก็ได้ ก็ตอนนี้ก็ ผมยังหาไอ้เงาดาวตกไม่ได้เลย <laughs> ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็คือ ลงแล้วดวงมันไม่ค่อยดีอ่ะมันลงแล้วมัน ไม่ค่อยได้ <laughs> ใครดวงดีก็ดีไปแล้วเนี่ยลงอย่ารอมาขายนะราคาถูกๆก่อนถ้าเกิดมันหาไม่ได้จริงๆก็ต้องซื้อเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันยังราคามันแพงอยู่เนาะ โอเค ครบยังครบแล้วครบแล้วก็ ตีกับ เจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็ มันน่าจะยากอยู่แค่บอสแรก สมมติว่าถ้าไอ้บอสแรกมันดีเลือดเนาะ แต่ผมเชื่อว่าคือมันลงสบายสบายแล้วล่ะตัวละครมัน ไปไกลแล้วเนาะ ไม่เอาขี้เกียจเปิด มัน <laughs> มีแล้วอ่ะเสร็จแล้วหลังจากนี้คลิกเจ้าตัวนี้ เจ้าบ้านเอาของกลับคืนมา ไปเรียบร้อย ยังมันจะมีถ้าเราไม่คลิกเปิดเมื่อกี้NCP ตัวเนี้ยมันจะไม่ขึ้นมาเนาะ มอนตัวเนี้ย มอนในตัวที่มันเป็นหัวโล้นๆเนี่ย เสร็จแล้วกล่องมันก็จะไม่เปิด มันกล่องมันจะไม่โผล่ขึ้นมาให้เรา เก็บอ่ะพูดง่ายๆ พอเราต้องไปเก็บกล่องมีตรงนี้ต่อตัวหนึ่งเนาะ ตัว ทั้งหมด3ตัว หมด3ตัว โอเค เนี่ยพอเราเปิดเสร็จปุ๊บ เก็บเสร็จหมดปุ๊บเนี่ยบอสจะปรากฏบอสปรากฏแล้ว เรียบร้อย ก็ไม่น่ามีอะไร <laughs> ตะแก่ขี้งก โอเค ส่วนมากเนี่ยไอ้สนธยาระดับต้นเนี่ยสนบทนำเนี่ย มันจะ มันตัวสุดท้ายแล้วก็มาแจกพวกเนี้ย ตะแก่ไอ้ตัวเนี้ยตะแก่ขี้งกเนี่ย <laughs> ตะแก่ขี้งกอ่ะโอเค ก็ออกเลยเนาะ ตัวนี้ไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปสนใจมันก็ดูใน quest ก็ได้ผ่านไม่ผ่านอ่ะโอเค เรียบร้อยก็กดออกดันได้เลย เรียบร้อยก็เสร็จภารกิจก็ รับเสร็จก็กดเปิด <coughs> เรียบร้อยเราก็ สามารถเรียนได้ถึงขั้น 18 เนาะพอ 18 ก็มารับ quest อีกทีหนึ่งพอดีในช่วงแรกเนี่ย quest ผมมันไม่เด้งผมจำเป็นจะต้อง แลกผมไม่แน่ใจว่ามันเด้งแล้วแล้วผมกด ทิ้งไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้น quest มันเยอะเนาะ ช่วงขั้น1ขั้น 1 ขั้น 10เนาะผมก็เลยต้องใช้วิธีการซื้อแลกเอาจากNTP เนาะโอเค ก็เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็อย่าดูเรื่องดันว่ามันรีได้ไหม เนาะ จะเป็นสนธยานะสำนักยากเนี่ยมันรีได้อยู่แล้วสนธยา สนธยาก็คือรีไม่ได้เหมือนเดิมก็คือน่าจะเป็นอันเนี้ยติดยาวไปเลย เนาะ เรื่องรีไม่ได้เดี๋ยวผมจะลง สน6เนี่ยลงไปแล้วนะผมทดสอบแล้วก็คือไม่ผ่าน <laughs> ไม่ผ่านคือตัวผมก็ไม่ตายแล้วมันมอนก็ตีผมไม่เข้านะ ลดทีละ5ทีละ6แต่ว่า ผมก็ตีมอนไม่เข้าเหมือนกันเพราะมันติดเงื่อนไขเนาะต้องใช้หลายคนในการตีแล้วก็เทคนิคผมก็ยังไม่เข้าใจด้วยว่าจะต้องตีแบบไหน เนาะ ส่วนป้อมเมคาเขียวเนี่ยอย่ารอ ถึงขั้น18พอถึงขั้น18ปุ๊บเดี๋ยวจะลงเพราะว่า ไม่อยากลงเลยอย่างมันก็จะติดแบบนี้อีกเนาะอาจจะต้องรอรีนานโอเคก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีจ้ะ